จริงไหมคะ ที่เขาบอกว่าเราสามารถเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกได้ ด้วยการลงทุนในกองทุนแค่กองเดียว สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว สมัครได้แล้ว วันนี้ระดับต้นกล้า ได้อีโมจิพิเศษ บวกกับคอมเมนต์ คุณจะถูกตอบก่อนถัดไป ระดับต้นอ่อนเติบโต ดูคลิปพิเศษก่อนใคร รวมถึงคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิก และสุดท้าย ระดับต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา กดปุ่มสมัครใต้คลิป แล้วมาเติบโตไปด้วยกันคะคำเตือน พอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาและแบ่งปันมุมมองเท่านั้น มิได้เป็นคำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคล ผู้ฟังควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ เรามาเริ่มกันเลย ตอนกองเดียวเที่ยวรอบโลก VT มันจริง หรือจกตา สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักคิดมั่งคั่ง Wealth Thinker นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรือกำลังสงสัยอยู่ว่า เฮ้ย มันมีอยู่จริงเหรอ กองทุนที่ซื้อแค่กองเดียว แล้วเหมือนได้เป็นเจ้าของ บริษัททั่วทั้งโลกเลยเนี่ยคำตอบคือ มันมีค่ะ แต่จะจริงแท้ แน่นอนแค่ไหน มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาทุบดินลึกถึงแก่นของกองทุนประเภทนี้กัน ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า กองเดียวครอบคลุมทั้งโลกที่พูดถึงกันบ่อยๆ ในวงการลงทุน ส่วนใหญ่แล้วหมายถึง กองทุนดัชนี หรือ ETF Exchange Traded Fund ที่ลงทุนตามดัชนีหุ้นทั่วโลกอย่าง Vanguard Total World Stock Index Fund ETF หรือที่เรียกสั้นๆว่า VT นั่นเองค่ะ เจ้า VT เนี่ย เป็นกองทุนที่ตั้งใจจะเลียนแบบ ผลลัพธ์ตอบแทนของดัชนี FTSE Global All Cap Index ซึ่งดัชนีนี้รวมหุ้นของบริษัทขนาดใหญ่กลางเล็กจากประเทศพัฒนาแล้ว และตลาดเกิดใหม่ทั่วโลกไว้ด้วยกัน โอ้โห ฟังดูดีงามพระรามเก้าเลยใช่ไหมคะ เหมือนเราได้ซื้อหุ้นของบริษัท Apple Microsoft Amazon Google Tesla ในอเมริกา แถมยังได้หุ้นของบริษัทซัมซุงจากเกาหลีใต้ โตโยต้าจากญี่ปุ่น อาลีบาบา จากจีน หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ๆ ในไทยอย่างปตทด้วย ฟังแล้วเหมือนมีตั๋วเครื่องบินบินฟรีทั่วโลก ยังไงอย่างนั้นเลย ทำไมถึงมีแนวคิด กองเดียวเที่ยวรอบโลก แนวคิดนี้มันไม่ได้มาลอยๆนะคะ มันมาจากปรัชญาการลงทุนที่เรียกว่า Global Diversification หรือการกระจายความเสี่ยงไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ นักลงทุนหลายคนเชื่อว่า การกระจายการลงทุนไปในหลายๆ ประเทศ หลายๆ ภูมิภาค จะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนโดยรวมได้ เพราะถ้าประเทศหนึ่งเจอวิกฤตอีกประเทศหนึ่ง อาจจะกำลังเติบโต ทำให้พอร์ตเราไม่ได้รับผลกระทบหนักจนเกินไป ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าคุณลงทุนแค่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง เช่น สหรัฐอเมริกา ถ้าเศรษฐกิจ สหรัฐอเมริกา มีปัญหา เช่น เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หรือบริษัทใหญ่ๆ ประสบปัญหา พอร์ตการลงทุนของคุณก็จะได้รับผลกระทบเต็มๆเลยค่ะ แต่ถ้าคุณมีหุ้นของบริษัทจากญี่ปุ่น เยอรมนี หรือประเทศอื่นๆด้วย เมื่อสหรัฐอเมริกาแย่ ประเทศอื่นอาจจะดีชดเชยกันไปมา ทำให้พอร์ตโดยรวมของคุณยังคงทรงตัวหรือฟื้นตัวได้เร็วกว่า แต่มันจริงเหรอที่ว่าครอบคลุมทั้งโลกแบบไร้ข้อจำกัด อันนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่เราต้องมาเจาะลึกกัน แม้ว่า VT จะครอบคลุมหุ้นทั่วโลก แต่ก็มีสัดส่วนการลงทุนที่แตกต่างกันไปตามขนาดตลาดของแต่ละประเทศค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าประเทศไหนมีมูลค่าตลาดหุ้นใหญ่ สัดส่วนการลงทุนในประเทศนั้นก็จะเยอะ ซึ่งปัจจุบันสหรัฐอเมริกาก็กินสัดส่วนไปค่อนข้างมากถึงเกือบ 60% ของกองทุนเลยทีเดียวค่ะ ข้อมูลจากแวนการ์ดณสิ้นปี 2023 แสดงให้เห็นว่าสัดส่วนการลงทุนในสหรัฐอเมริกาของ VT อยู่ที่ประมาณ 59.9% ตามมาด้วยญี่ปุ่นที่ 6.2% สหราชอาณาจักร 3.4% จีน 3.0% และแคนาดา 2.8% ตามลำดับ นั่นแปลว่า พอร์ตของเราจะเอนเอียงไปทางสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมากค่ะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลเพราะสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเอง ดังนั้นถามว่าครอบคลุมทั้งโลกไหม ครอบคลุมค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกประเทศจะมีสัดส่วนเท่ากันหมดนะคะ สัดส่วนจะขึ้นอยู่กับขนาดของตลาดหุ้นในแต่ละประเทศเป็นหลัก ถ้าคุณอยากกระจายความเสี่ยงอย่างเท่าเทียมกัน ทุกภูมิภาคจริงๆ การลงทุนใน VT อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์แบบ 100% ค่ะ ข้อดีของการลงทุนใน VT หรือ กองเดียวเที่ยวรอบโลก 1. ความเรียบง่าย อันนี้เป็นข้อดีที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ คุณไม่ต้องมานั่งเลือกหุ้นเป็นตัวตัว หรือเลือกกองทุนรายวันประเทศให้ปวดหัวแค่ซื้อ VT ก็เหมือนได้ลงทุนในหุ้นเกือบ 9,000 กว่า บริษัททั่วโลกแล้วค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่ หรือคนที่ไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลเยอะๆ 2. การกระจายความเสี่ยง อย่างที่เล่าไปแล้ว การกระจายการลงทุนไปทั่วโลก ช่วยลดความเสี่ยงเฉพาะเจาะจงของประเทศใดประเทศหนึ่งได้ดีมากๆ ทำให้พอร์ตของคุณแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว 3. ต้นทุนต่ำ กองทุนดัชนีส่วนใหญ่ รวมถึง VT มีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ค่อนข้างต่ำมากค่ะ อย่าง VT มีค่าใช้จ่ายต่อปี Expense Ratio เพียง 0.07%เท่านั้น ซึ่งถือว่าถูกมาก ๆ เมื่อเทียบกับการลงทุนแบบอื่น ทำให้ผลลัพธ์ตอบแทนของเราไม่ถูกกินไปกับค่าธรรมเนียมเยอะเกินไป 4 เป็น Evergreen Content อ้างอิงหลัก Super Content การลงทุนในกองทุนดัชนีทั่วโลกแบบนี้ ถือเป็นกลยุทธ์การลงทุนแบบ Evergreen หรือเนื้อหาที่ไม่มีวันหมดอายุค่ะ เพราะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เศรษฐกิจของประเทศไหนจะผันผวนขึ้นลง กองทุนนี้ก็จะปรับสัดส่วนไปตามตลาดโดยอัตโนมัติ ทำให้คุณไม่ต้องมานั่งปรับพอร์ตบ่อยๆ เหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากๆค่ะ ข้อควรพิจารณา ข้อจำกัดของกองเดียวเที่ยวรอบโลก 1. สัดส่วนสหรัฐอเมริกาที่สูง อย่างที่พูดไปแล้วว่าเกือบ 60%ของกองทุนอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าคุณต้องการกระจายความเสี่ยงแบบเท่าๆกันทั่วโลกจริง ๆ อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มกองทุนอื่นที่เน้นตลาดเกิดใหม่ หรือประเทศอื่นๆ เพื่อปรับสมดุล 2. อาจพลาดเมกะเทรนด์บางอย่าง กองทุนแบบนี้จะลงทุนตามดัชนีตลาด ซึ่งหมายความว่ามันจะลงทุนในบริษัทที่ใหญ่ และเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ทำให้คุณอาจจะพลาดโอกาสในการลงทุนในบริษัทเล็กๆ ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด หรือเมกะเทรนด์ใหม่ๆ ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากนัก 3. ไม่เหมาะกับสายซิ่ง ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่ชอบความตื่นเต้น ชอบเก็งกำไรในหุ้นรายวันตัว หรืออยากได้ผลลัพธ์ตอบแทนหวือหวาในระยะเวลาอันสั้น กองทุนแบบ VT อาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะเป็นแนวทางการลงทุนที่เน้นการเติบโตอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว 4. ความเข้าใจในสินทรัพย์ แม้จะบอกว่าง่าย แต่การเข้าใจว่า VT ลงทุนในอะไรบ้าง สัดส่วนเป็นอย่างไร และมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบต่อมันได้บ้าง ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่ซื้อไปแล้ว ไม่ศึกษาเลย ตัวอย่างจากโลกจริง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลงทุนแค่ VT ขอยกตัวอย่างให้นึกภาพลักษณ์ตามมันนะคะ สมมุติว่าปี 2022 ที่ตลาดหุ้นทั่วโลก รวมถึง S&P 500 ในสหรัฐอเมริกา ปรับตัวลงค่อนข้างหนัก กองทุน VT ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ แต่เมื่อเทียบกับกองทุนที่เน้นลงทุนเฉพาะในเทค หนักๆ อย่าง NASDAQ Composite ที่ร่วงลงไปเยอะกว่า VT ก็ยังถือว่ามีความผันผวนที่น้อยกว่า เพราะมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีกว่านั่นเอง แต่พอมาปี 2023 ที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา กลับมาฟื้นตัวได้ดีมากๆ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทค กองทุน VT ก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย แต่ก็อาจจะไม่ได้เติบโต หวือหวา เท่ากองทุนที่เน้นเทคอย่างเดียว เพราะมีสัดส่วนหุ้นอื่นๆ ทั่วโลกมาถ่วงน้ำหนักไว้ อีกขอยกตัวอย่างหนึ่ง คือช่วงที่ตลาดเกิดใหม่ เช่น จีนหรืออินเดียกำลังเติบโตอย่างร้อนแรง หากคุณถือแค่ VT ผลลัพธ์ตอบแทนส่วนนี้ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่น เท่ากับคนที่ลงทุนในกองทุนที่เน้นตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะค่ะ นั่นเพราะสัดส่วนของตลาดเหล่านี้ใน VT ยังไม่สูงมากนั่นเอง ดังนั้นการลงทุนใน VT ไม่ได้แปลว่าจะได้ผลลัพธ์ตอบแทนดีที่สุดเสมอไป แต่เป็นการลงทุนที่ให้ผลลัพธ์ตอบแทนตามค่าเฉลี่ยของตลาดโลก โดยมีความผันผวนที่ลดลงจากการกระจายความเสี่ยงในระยะยาว สรุปแล้ว กองเดียวครอบคลุมทั้งโลก มันจริงไหม คำตอบคือจริงค่ะ แต่ต้องทำความเข้าใจในธรรมชาติ และข้อจำกัดของมัน กองทุนอย่าง VT สามารถทำให้คุณเป็นเจ้าของบริษัททั่วโลกได้จริง และเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความเรียบง่าย การกระจายความเสี่ยงสูง และต้นทุนต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนระยะยาวแบบไม่คิดมาก และเชื่อในศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจโลกโดยรวม แต่ถ้าคุณเป็นสายที่อยากได้ผลลัพธ์ตอบแทนที่เหนือกว่าตลาด อยากเน้นลงทุนในบาง sector หรือบางประเทศที่มีโอกาสเติบโตสูงเป็นพิเศษ ก็อาจจะต้องมองหากองทุนประเภทอื่นมาเสริมพอร์ต หรือพิจารณากองทุนที่มีนโยบายการลงทุนที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การทำความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังลงทุนอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเลือกกองเดียวเที่ยวรอบโลก หรือจะจัดสรรเองหลายๆ กองการศึกษาข้อมูลและประเมินความเสี่ยงที่รับได้ของตัวเอง เป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยเลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้พวกเรากดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามพอดแคสต์ของเรา จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปนะคะ หากคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัย เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย พวกเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ